สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้ง สาม ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรเลขคำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่างให้กับสมาชิก ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง สาม ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยวงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สาม ห้า หก แปด ครับเลขท้ายสามตัวบน ห้า หก แปด สองตัวบน หก แปด เลขท้ายสองตัวล่าง ห้า ศูนย์ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ด หก แปด หก เลขท้ายสามตัวบน หก แปด หก สองตัวบน แปด หก เลขท้ายสองตัวล่าง เจ็ด หนึ่ง และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ห้า สี่ หก หนึ่ง เลขท้ายสามตัวบน สี่ หก หนึ่ง สองตัวบน หก หนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง เจ็ด เก้า นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ สาม สิงหาคมครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในงวด ประจำวันที่ สาม สิงหาคมกันนะครับในชุดสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติครับ ชุดเน้นนะครับเด่น เจ็ด หนึ่ง รอง เจ็ด หก ครับเข้าตรงๆนะครับในชุดเน้นนะครับ เจ็ด หนึ่ง ครับ เจ็ด หนึ่ง นะครับส่วนในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับสองตัวบนสองตัวล่างก็ มาเข้าที่สองชุดนะครับเข้าเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอย วี ไอ พี และเจ็ดหนึ่ง เข้าเจ็ดหนึ่งชุดตรงๆหวยฮานอยปกติครับส่วนในชุดเน้นและชุดรองครับ ชุดเน้นและชุดรองรวมทั้งเลขวิ่งครับเน้นรองลงทั้งเลขวิ่งนะครับ ชุดเน้นนะครับเน้นเข้าที่เจ็ดหนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติครับและมาเข้าที่เจ็ดเก้า อ่าเลขวิ่งบนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมาเข้าที่เลขท้ายสองตัวล่างชุดตรงๆของหวยฮานอย วี ไอ พี นะครับรอบ สิบเก้านาฬิกาครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคครับถูกสลากเลขท้ายสองตัวล่าง หวยฮานอยปกติเจ็ดหนึ่งและหวยฮานอย วี พี เจ็ดเก้า ก็แสดงความดีใจนะครับท่านที่ไม่มีโชคต้องลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่สี่นะครับผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้มาสรุปเลขเด่นในสมาชิกดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกตินะครับซึ่งออกหกแปดหกมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับผมได้ นำเลขหกครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์หลักสิบครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดและหลักหน่วยครับ ผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวคำนวณได้มีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้านี่คือเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอย งวดประจำวันที่สี่สิงหาคมนะครับมาดูการจับคู่ ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สาม สาม สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า แปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด แปด สาม แปด สี่ แปด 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 เก้าครับรวมทั้งหมดในชุดสองตัวสิบหกชุดด้วยกันนะครับ เป็นชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับมาลุ้นกันครับสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูด้านหลักสิบครับหลักสิบสี่ตัว หนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดผมดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขหกวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว สาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าผมดึงเลขสามครับดึงเลขแปดครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัวนะครับ หนึ่งกับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสามกับแปดจะได้ชุดเด่นสองตัวบนจากทั้งหมดชุดเต็มเต็มสิบหกชุดจะได้ชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ มีหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด สี่ชุดครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สามและหก แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆนะครับส่วนชุดสามตัวบนมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ผมดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าดึงเลขศูนย์วางหลักร้อยนำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ห้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด ห้า หก สาม ห้า หก แปด ศูนย์วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก แปดรวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนในชุดสามตัวบนแปดชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองชุดสามตัวบนสองตัวบนในสมาชิกดูนะครับในชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดครับชุดเน้นเน้นไปที่ห้า หก แปดครับ สามตัวบนนะครับชุดเน้นเน้นที่ห้า หก แปดนะครับส่วนชุดรองครับรองมาที่ห้า หนึ่ง แปดครับรองห้า หนึ่ง แปดครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองจากทั้งหมดแปดชุดเหลืออยู่ที่สองชุดครับ ห้า หนึ่ง แปดและห้า หก แปดเท่านั้นครับส่วนชุดเด่นสองตัวบนนะครับสี่ชุดเด่นครับชุดเน้นเน้นที่หก แปดครับเน้นหก แปดรองหนึ่ง แปดครับรองหนึ่ง แปดครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูเลขไทยสองตัวล่างกันต่อครับเลขไทยสองตารางของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่สามสิงหาคมออกเจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งนะครับงวดล่าสุดครับหลักสิบครับผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปด หลักหน่วยครับผมนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยในงวดวันที่สี่สิงหาคมครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดนะครับหลักสิบ สี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขหกวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดนะครับหนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขหนึ่งครับ ดึงเลขหนึ่งดึงเลขหก สองตัวครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบ หนึ่งกับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัว หนึ่งกับหกจะในชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างหวยฮานอยเลยครับในชุดสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ครับจากการนำหลักสิบ หนึ่งกับหกจับคู่หลักหน่วยหนึ่งกับหกครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก หก สี่ชุดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่งและหก หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้ชุดเด่นเน้นไปที่หก หกครับ เน้นไปที่หก หกรองหก หนึ่งครับเน้นหก หกรองหก หนึ่งครับนี่คือชุดเน้น ชุดเด่นและชุดรองเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี งวดประจำวันที่สี่สิงหาคมครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นสรุปจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด หนึ่ง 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 หก หก หนึ่ง หก หกรวมทั้งหมด ในชุดสองตัวบนแปดชุดด้วยกันครับในแปดชุดนี้เป็นชุดสองตัว มาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ วี พี นะครับ ส่วนชุดเน้นสามตัวบนครับสามตัวบนเน้นไปที่ห้า หก แปดครับเน้นไปที่ห้า หก แปดชุดเน้นนะครับสองตัวบนเน้นหก แปดครับ สองตัวล่างเน้นหก หกครับสองตัวล่างหก หกนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับชุด รองสามตัวบนรองที่ห้า หนึ่ง แปดครับ สามตัวบนรองห้า หนึ่ง แปด สองตัวบนรองหนึ่ง แปด สองตัวล่างรองหก หนึ่งครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัว สามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขแปดวิ่งล่างเน้นเลขหกนะครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองตัวล่างมีหก แปด หก หก หนึ่ง แปด หก หนึ่งรวมทั้งเลขวิ่งจับคู่ กันนะครับบนล่างจับคู่กันหก แปด แปด หก แปด หก หก แปดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ สี่สิงหาคมครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี จากสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นจากผู้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจนะครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับจะมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่สี่สิงหาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่สี่สิงหาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด็ดลงคลิปให้สมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับ สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ